สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกเช่นเคยเด้อ มาอัปเดตมื้อนี้วันที่ เริ่มแต่ต้นเนาะพี่น้องเริ่มตั้งแต่ต้นแต่สร้างห้องน้ำมา จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ ถืออยู่17 18มื้อนี้พี่น้อง18มื้อแล้วเนาะเดินทางมานี่ก็ครึ่งเดือนแล้วกลายครึ่งแล้ว มาเบิ่งห้องน้ำก็สำเร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะสำหรับห้องน้ำ เหลือแต่แบบว่าเก็บสีทาสี ยังทาสีเนาะทาสีนี่ก็เราจะได้ทาเอง แต่ก็บ่ทันเผาทาดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งเฮือนก่อนเนาะเดี๋ยวเฮือนเดี๋ยวซ่านจังค่อยทาซะ สีนี่ก็สิปาไปก่อน สีประตูห้องน้ำคือกันห้องน้ำก็ใส่ประตูเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ยังอีก ยังแนวดึงมันทางในพี่น้อง นี่ก็เป็นสีห้องน้ำทางใน กับบ่ทันได้ทำความสะอาดเนาะยังเป็นขาเป็นหยังอยู่ ตอนนี้เป็นห้องอาบแล้วก็ยังสิเดินท่ออยู่ มาแดกก็สิเดินท่อน้ำอิหยังเข้ามาเนาะบัดนี้ ถือว่าสำเร็จห้องน้ำ ตัวนี้ก็แทงน้ำก็ ไหลติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ยังแต่สิเดินท่ออ้อมเบิดเดินบ้านพุ่นน่ะ ส่วนมาเรื่องเฮือนก็ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ก่อผาซาวเนาะเขาเอิ้นว่าผาซาวสูงขึ้นมา50เซน เพื่อจะเอาดินเข้า ดินก็มาเอาเข้าทางนี้แหละพี่น้องให้รถเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็ถอยหลังเข้าไปเนาะ ถอยหลังเข้าไปเอาจังสิได้
เปียก
ฮะ
เปียกไหม
เปียดเหรอ
เออมันรุดอันนี้น้ำมันแห้งพูด
มื้อนี้เฮาก็ มาอัปเดตให้เบิ่งแล้วก็สิมา จังซี่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าบางท่านเพิ่นแนะนำให้ขุดคลองอยู่นี่ เดี๋ยวบ่กี้ก็สิขุดเนาะ พอดีอีพอแล้วก็บอกแน่เมื่อคืนนี้ว่าให้ขุดแน่พอได้กินกบว่าซั่น โอเคได้ บ่กี้จะขุดคลองอยู่นี่ ขุดหน่อยหนึ่งขุดบ่กว้างปานใดได้แต่ว่าความลึกมันก็สิอยู่70-80เซนนี่แหละพี่น้อง ขุดในระหว่างนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นทุ่งนาก็พอได้กินกบ พอได้กินกบพี่น้องยังพอได้กินอยู่เด้อช่วงนี้ บรรยากาศยามแลงเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาหลังบ้าน ก็สบายหูสบายตาอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีๆ ชึบ อากาศก็เริ่มอบอุ่นมาแล้ว ทางนี้เห็นตะเวนตกเลย มุงอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ แท็งน้ำนี่นะ คันมุงก็เปลืองงบไปอีกแล้วนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่ร่มหรือบ่เด้ล่ะ คันมุงก็ได้เนาะ บางท่านเพิ่นก็อยากให้มุงหั้นนะ พอได้กันแดดกันลมก็ดีคือกัน คันมุงได้ก็ดีหั้นนะ แต่ก็เฮาก็บ่ทันมีทุนมีฮอน ไว้อนาคตเนาะพี่น้อง เผื่อว่าเฮาอยากมุงอยากหยัง เอาสบายดีก็ติทาง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาคู่มื้อ
มาคู่มื้อแหละ มาหด
คู่มื้อ บ่มาก็แม่น
หดน้ำกกไม้ หมากม่วง
ปลูกอ้อมบ้านยังบ่พอ
กกม่วงตัวนี้ย้ายมาใหม่พี่น้อง ย้ายกกม่วงมาไว้พอได้บังแดดทางนี้ แดดส่องมาทางนี้เนาะ ก็พอดี วางอยู่นี่ กำลังแตกออกเขียว เบิ่งก่อนนะ มาเบิ่งช่างเพิ่นก่อเนาะ
ใครแบบว่าใครแบบเลยตะปูนี่เพื่อน
อิหยัง แม่ค้อนรุด <laughs> ขาเศร้า
ใครแบบเลยตะปู
มื้อวานนี่แม่นเอาดินจีมาลง หรือว่าอิฐ ก้อนอิฐมาลง 5,000 ก้อน หากคือสิบ่พอดอก คือสิได้เสริมอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เหยื่อก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เก็บละเมียดเนาะ มันก็ยังหกแหน่ เหยื่อยังหลายอยู่ เฮ้ย เบิ่งกล้องแหน่ดุ หยอดลงนะพี่น้องเอ้ย หยอดลง เบิ่ง น้ำมูกไหลอยู่ เป็นหวัดมาประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะ อีต้นลูกอยู่ ให้กินยาหลายกะบ่ดีดอกพี่น้อง แล้วก็ให้กินมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง บ่เซาก็เลยหยุด เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเซาหวัดเนาะ จนหยอดจนจ่อยลงเนี่ยที่ <coughs> เล่นง่อมๆ อยู่ผู้เดียว ช่วงอีต้นลูกอยู่เพิ่นก็บ่สบายแหน่ ช่วงอากาศเปลี่ยนนิดนึง หม่องนี้เนาะพี่น้อง เฮาสิขุดแต่นี่ล่ะ คำแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วขุดก็ได้ <laughs> นี่กบลงแล้ว <laughs> กบใหญ่ลงแล้ว <laughs> เลิกกับประมาณ บอกกี่ขุดประมาณ50 60 70นี่แหละพี่น้อง ประมาณ50-60นี่แหละเนาะ บ่หอดอก7-80บ่ได้แทกเบิ่ง หักซ้ำนี่ก็คือสิขึ้นบ่ได้ดอก คันว่ามื้ออื่นมันบ่เห็นมันลงจะมาขุดใหม่ ลองเบิ่งหักมื้อแดงนี่ ใจกระลงนี่แหละคาดว่าซื่อๆ <laughs> เมื่อย มันเมื่อยแต่ขุดหนามันเนาะเพราะว่าดินที่เอามาถอกเป็นดินเหนียว วาย
เอาปลาไว้เลยบ่
ฮะ เอาเทใส่ถอกใส่ ตักใส่โดด
อยู่ละใส่
ตั้งใบบ่เป็นหยังสิปลูกพริกเนาะสิปลูกพริกใส่นี่ เอาก็สิปลูกพริก เดินทางมาค่ำนะพี่น้องเอ้ย
โอ้โหมีถุงส่งย่างอีกกระปุกกะ
โอ้บรรยากาศยามแลงนี่อากาศดีดี ดีกว่าอยู่เฮือนเฮาเองเนาะนิง
อยู่เฮือนเฮาเหม็นขี้ยาง
อยู่เฮือนโอ้ยรถยางพารามาจอดแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยมิ้นยางพารา แล้วก็มันก็ใหม่ได้แน่อยู่เฮือน <laughs> มันก็ได้ตึบๆแน่มันก็ได้อยากตึบๆมันบ่คืออยู่นี่เนาะอยู่นี่มันทงหน้าเฮาเลี้ยวไปทางหลังกันเลยทงไห้ทงหน้ามันสบายหูสบายตา บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง
มันมีขี้ฝุ่นใส่
เด็กกบใหญ่ลงนะนิง
แล้วจึงเอาฝุ่นห้วยหนาวก็ได้พอดินมันงามอยู่
กบใหญ่ลงนะเนาะเอ้าคลิปนี้ก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิป
คัน
ก็
แบบ
ฮะ
ต้นไม้คันอย่างห้าคอดพื้นหั่นมันสิงาม มันยังอยู่หน่ะมันนานแตกเพราะว่ามัน
ดินมันแข็งทางหน้าดินเหนียว
เหนียว
เดินทางมาหอดถ่ายคลิปนะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อไปพอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แด่ เมื่อยๆมื้อนี้ <laughs> พูดเอง คือว่าสิบ่แล้วซ้ำอุตส่าห์เอา ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี